เดี๋ยวเราพาข้ามไปประเทศลาวอากาศเย็นๆนะที่มือไปครับสัมผัสความเย็นที่แตกต่าง
เราจะข้ามแล้วใช่ไหมเนี่ย
เราจะไปละ เราข้ามไป
เราจะข้ามแล้ว
หนีร้อนไปเริ่มเย็นแล้วครับ ที่กู้ <laughs> ให้โชคให้บาทเลย ยาว ร้อยเมตรสูงสี่สิบเมตรสูงสามสิบเมตรลงทุนตั้งแต่หกแสนถึงล้านแปด รางวัลที่หนึ่งหกรางวัลที่หนึ่งแสนเดียว แต่ลงทุนเป็นล้านเรือไฟนครพนม แต่ละอำเภอเขาทำเพื่อศักดิ์ศรีของแต่ละอำเภอแต่คนได้เงินคือธุรกิจโรงแรมกับร้านอาหารกับรีสอร์ท ผมเสนอท่านนายอำเภอจุกไปอยู่นี่ ให้ท่านนำเข้าที่ประชุมท่านได้เป็นรองผู้ว่าได้เป็นผู้ว่าเลยเพราะว่าถ้ากล้าพูดว่าให้ธุรกิจโรงแรมทำเรือไฟมาไหลให้ชาวโลกดู รีสอร์ทรวมทั้งร้านอาหารปอจุกด้วย <laughs> รวมกันครับร้านน้อยก็ลงร้อยสองร้อย ร้านใหญ่ก็ลงทุนเยอะมันก็จะได้เรือไฟโชว์ให้ชาวโลกเห็น นี่ขนาดนี้ลำขนาดนี้ก็ลงทุนถ้าเป็นนครพนมเราลงทุน
นี่แหละเรือไฟ
สี่แสนเจ็ดถึงห้าแสนนะ
นี่นี่แหละ เรือไฟ
ขนาดไม่เกินห้าสิบเมตร
ที่นี่
สูงยี่สิบเมตร
ครับ
จะทำเรือไฟรุ่นก็ได้นะครับปีหน้าเดี๋ยวรับทำให้ ให้ให้นายอำเภอจุกอยู่แหละเอาอสทำมันจะประหยัด นี่ด่านตรวจคนเข้าเมืองเรือสีเขียวบุปผาชาตินาวาเป็นฝาแฝดกันกับเรือฟ้าขาวทุยเจริญนาวา มงคลบุญ
ผมว่าเมืองไอ้ถ้าถ้าแถวแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยอาจ
ฟ้าขาวนั้นจุคนได้ร้อยห้าสิบคนนะ
อาจอาจจะเจริญกว่าข้างในเนี่ย
สองชั้น สองชั้นครึ่ง
ผมว่าการค้าขายมันได้
ร้อยห้าสิบที่นั่ง บุปผาชาตินาวาก็ร้อยห้าสิบที่นั่ง เขามีบันไดพญานาคคู่สีเขียวตรงนั้นไว้ปู่ศรีสุโธเจ้าแม่ศรีปทุมมามาจากคำชะโนดแล้วมาขึ้นตรงนี้แล้วไปสุสานของของศรีสุโธอยู่ถ้ำนางแอ่นฝั่งลาวนะ ไม่ได้อยู่ที่คำชะโนดนะ สุสานท่านอยู่ในถ้ำนางแอ่นเข้าไปเราลง โรงแรมริเวเรียนี้คืนละสี่แสนสี่แสนกีบเป็นเงินไทยพันหกเดี๋ยวนี้เงินเฟ้อเหลือประมาณไม่ถึงพัน
ใส่เขาได้สักยี่สิบบาทแล้ว จกเงินน้ำแนวก่อนอย่างเดียวจกเงินน้ำแนวจกแล้วจกแล้วใส่แล้ว
ขออนุญาตครับเห็นเห็นเกือบเห็นเกือบพิเศษบ่ครับเกือบมองบ่เห็นเกือบครับ
วันว่างไปเที่ยวในดี ฟังดนตรีและทานอาหารอร่อย อากาศดีสมหวังดังตั้งใจ เชิญท่านไปร้านเนื้อดีนครพนม ชมสะพานไทยลาวยาวสองฝั่ง ขับรถนั่งลัดเลาะริมฝั่งโขง นั่งชมวิวยามตะวันค่ำลง ริมฝั่งโขงณร้านโคคุณปอจุก ปอจุกนครพนม เชิญแวะชมแวะทานอาหารอร่อย มีเนื้อดีคัดสรรไว้รอคอย เนื้อย่างอร่อยณร้านโคคุณปอจุก ปอจุกนครพนม เชิญแวะชมแวะทานอาหารอร่อย มีเนื้อดีคัดสรรไว้รอคอย เนื้อย่างอร่อยณร้านโคคุณปอจุก